สวัสดีครับครูพี่หมีจาก MyLearnVille วิดีโอนี้อยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า เลิกท่องศัพท์แบบเดิมๆ แล้วมาลอง Flashcards โดย MyLearnVille Flashcards คืออะไรขั้นแรกเลยน้องจะเห็นคำศัพท์และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้
Entrance.
หลังจากนั้นน้องจะมีเวลาอยู่ สอง วินาทีเพื่อพูดคำแปลของศัพท์คำนั้น เมื่อหมด สอง วินาทีน้องจะเห็นรูปเฉลย และได้ยินเสียงอ่านแบบนี้ ทางเข้า พร้อมแล้ว เริ่มเลย
Couple.
คู่สามีภรรยา
Access.
ทางเข้า
Accommodation.
ที่พัก
Accompany.
ไปด้วยกัน
Account.
บัญชี
Accurate.
แม่นยำ
Achievement.
การบรรลุผลสำเร็จ
Act.
แสดง
Add.
โฆษณา
Admit.
สารภาพ
Admit.
เข้าเป็นผู้ป่วยใน
Advise.
ให้คำแนะนำ
Ahead.
ขึ้นนำหน้า
Alarm.
เสียงแจ้งเตือน
Alcoholic.
ผู้ที่ติดเหล้า
Alive.
มีชีวิตชีวา
Aloud.
อย่างดัง
Alphabet.
ตัวอักษร
Amaze.
ทำให้ประหลาดใจ
Amount.
ปริมาณ
Amusing.
น่าสนุกสนาน
Ancient.
สมัยโบราณ
Angrily.
อย่างโมโห
Ankle.
ข้อเท้า
Annoy.
ทำให้รำคาญ
Anxious.
ซึ่งเป็นกังวล
Apologize.
ขอโทษ
Appear.
ปรากฏขึ้น
Apply.
สมัคร
Approve.
อนุมัติ
Argument.
การโต้แย้ง
Army.
กองทัพ
Arrest.
จับกุม
Asleep.
นอนหลับ
Assistant.
ผู้ช่วยเหลือ
Atmosphere.
ชั้นบรรยากาศ
Attack.
การโจมตี
Attraction.
การดึงดูด
Audience.
ผู้ชม
Awake.
ตื่น
Awful.
แย่มาก
Background.
พื้นหลัง
Baggage.
กระเป๋าเดินทาง
Bandage.
ผ้าพันแผล
Battle.
การต่อสู้
Bay.
อ่าว
Sick.
เจ็บป่วย
Beauty.
ความสวยงาม
Bell.
ระฆัง
Bin.
ถังขยะ
Bite.
กัด